วันนี้เรา เดินมาที่ EV มีครับ HYUNDAI ครับ IONIQ ครับ ไม่มีคนดี เลยก็มาส่องดูก่อนครับ นี่ภายในนะฮะ โอ้ยังสวยอะตัวจริงตอนแรกผมดูนึกว่าจะเล็กๆนะ ตัวจริงไม่เล็กนะครับ ตัวจริงได้เลยอ่ะใช้ได้เลย ราคาเริ่มต้น 1,699,000 บาทครับ พาไปดูข้างหลัง ข้างหลัง เบาะสวยนะกว้าง ioniq 5 นะครับ สวยอยู่นะเนี่ย นี่นำจับเข้าประตู เป็นแบบนี้ครับ อ๋อเปิดได้เปิดได้ เข้าไปเลย โอ้ภายใน อย่างล้ำ ให้ดู Hyundai Ioniq 5 โอ้โห หลังคานี่ บานเบลเลอร์ โหเบาะดีนะฮะ แบบผิวแบบดีเลยอ่ะ โหนี่เขาทำเก๋เนี่ย ตรงนี้อย่างโล่งอ่ะ พื้นตรงนี้แบบ โล่งไม่มีอะไรมาขวางกั้น โหอย่างล้ำอ่ะโอกาสมาก ดูพิตตี้ไปก่อน สวยๆ เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง i Pok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ